สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับเพื่อนๆกับช่อง YouTube SaranromCoinChannel นะครับ แล้วก็ ทางเพจก็ SaranromCoin FC ติดตามรับชมได้ทั้ง 2 ช่องทางนะครับ ทั้งทางช่อง YouTube แล้วก็ทางเพจนะครับ ก็ฝากเพจเล็กๆไว้ด้วยนะครับ แนะนำช่องอีกแล้วนะครับ ช่องของผมนะครับเป็นช่องที่เน้นรับซื้อเหรียญก็มีสอบถามกันเข้ามานะครับ ว่าซื้อเหรียญไปทำไม ซื้อจริงหรือเปล่าซื้อทำไมนะครับ ก็ ซื้อจริงนะครับ แต่ว่ารายการที่รับซื้อจะเป็นเหรียญที่ ยังไงอ่ะจะเป็นเหรียญในแนวเหรียญหายากเหรียญแปลกเหรียญแบบเหรียญ error coin นะครับก็ จะเป็นเหรียญประมาณนี้ ซึ่งหลาย ๆ ท่านก็ ยังไม่เชื่อนะครับว่าซื้อจริง บางท่านก็มีเหรียญแต่ว่าส่งรูปมาดูแล้วก็เป็นเหรียญแบบเหรียญทั่วไปที่พบเจอกันง่ายถ้าเกิดว่าเป็นเหรียญในแบบนั้นอ่ะผมก็ยังไม่ได้รับซื้อ ผมอ่ะ ตอบคำถามอีกข้อหนึ่งที่สอบถามกันมาว่าซื้อไปทำไมนะครับผม แจ้งไว้ตลอดผมเป็นพ่อค้าเป็นช่องสไตล์พ่อค้าซื้อมาขายไปนะครับจุดประสงค์หลักๆที่ผมทำคลิปก็คือผมมารับซื้อเหรียญอธิบายแล้วก็แนะนำเรื่องเหรียญนะครับเพราะว่าสื่อต่างๆมีออกมาเยอะนะครับทั้งซื้อจริงและซื้อไม่จริงนะครับก็ผมก็เลยอยากจะเป็นทางเลือกในการนำเสนอข้อมูลที่แบบเป็นความจริงนะครับก็คืออยากให้ลองพิจารณากันดูด้วยตัวเองดีกว่านะครับว่าสื่อไหน ทำคลิป เอายอดวิวหลอกให้ดูหรือว่าซื้อจริงนะครับมันก็มีทั้งซื้อจริงทั้งซื้อไม่จริงอยู่ที่ท่านต้อง พิจารณากันเอาเองนะครับก็สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวมาแนะนำนะครับแนะนำช่องไปแล้วเดี๋ยวแนะนำช่องทางการติดต่อด้วย ใครที่มีเหรียญตามรายการนะครับต้องการจะขายก็ส่งรูปมาทางไลน์ก็ได้หรือว่าติดต่อทางเพจก็ได้ส่งข้อความมาทาง ข้อความเพจนะครับเดี๋ยวคลิปนี้จะมาพูดถึงเหรียญละกันนะครับ ผมเป็นช่องสไตล์พ่อค้านะครับซื้อมาขายไปเน้นรับซื้อเหรียญก็ พูดในมุมมองเกี่ยวกับพ่อค้านะครับช่วงนี้ถ้าใครเป็นพ่อค้าเหรียญก็จะพอรู้ว่าตลาดค่อนข้างจะ ซบเซานะครับอันนี้คือผมทำคลิปประมาณวันที่ 28 พฤษภาคม 2566 นะครับซึ่ง ในมุมมองของพ่อค้าอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ถ้าเป็นในมุมมองของนักสะสมก็ถือว่าเป็นโอกาสดีที่จะซื้อเก็บนะครับผมบอกไม่ได้ว่าอนาคตราคาจะสูงขึ้น กว่านี้หรือว่าราคาจะลดลงกว่านี้นะครับเพราะว่ามันมีปัจจัยหลายๆอย่างเกี่ยวกับเรื่องราคาเหรียญแต่ก็คือเอาง่ายๆอ่ะเหรียญมันมีขึ้นมีลงนะครับเดี๋ยวยกตัวอย่างบางเหรียญละกัน ที่ผมไปเจอมาในกลุ่มนะครับเดี๋ยวยกตัวอย่างให้ดูนะครับเหมือนเหรียญ10 บาทปี 31 แพ็คเขียวเนี่ยนะครับก่อนหน้านี้ต้นปีหลายๆท่านที่ซื้อต้นปีก็อาจจะ อาจจะแบบบ่นสักหน่อยนะครับเพราะว่าถ้าต้นปี 66 มกรากุมภาอาจจะซื้อแพ็คเขียวอยู่ที่ 2,200 ถึง 2,300 บาทนะครับอันนี้คือข้อมูลจริงๆนะครับผมเป็นพ่อค้าผมทั้งซื้อทั้งขายผมรู้นะครับแล้วก็อันนี้คือที่ลงขาย ก็ในช่วงเวลาเนี้ย28 พฤษภานะครับก็ราคาแพ็คเขียวก็จะอยู่ที่ประมาณ 1,700 1,800 1,900 2,000 สวยๆก็ 2,000 กว่าก็มีนะครับอยู่ที่ต้นทุนของแต่ละคนที่เอามาลงขายข้อมูลอันเนี้ยนะครับเดี๋ยวหลายๆท่านงงข้อมูลอันนี้คือผม นำมาจากกลุ่มซื้อขาย นะครับกลุ่มซื้อขายจริงๆที่เขาขายกันก็อย่างที่บอกนะครับเหรียญมันมีราคามีขึ้นมีลงนะครับผมบอกว่า เป็นโอกาสดีของนักสะสมนะครับแต่ว่าอาจจะไม่ค่อยดีสำหรับพ่อค้าที่ซื้อมาในราคาทุนสูงๆก็น่าจะขายออกยากนะครับหรือว่าอาจจะต้องขายเท่าทุนหรือขาดทุนในช่วงนี้แต่ว่าเป็นโอกาสดีของนักสะสมนะครับอันนี้ยกตัวอย่างเหรียญ10 บาทปี 31 แพ็คเขียวเนี่ยสภาพเนี้ยนะครับก็อยู่ที่ 1,700 นะครับอันนี้ผมก็ปิดมานะครับ <laughs> อันนี้ผมซื้อมาเองนะครับก็เดี๋ยวรอเหรียญมาถึงแล้วกันเดี๋ยวมารีวิวให้ดูนะครับพอดีผมไปเห็นพอดีนะครับ เหรียญ5บาทปี 46 นะครับอันนี้ก็คือที่ มีการลงขายอ่ะก็จะขาย540 บาทนะครับ540พร้อมส่งก็ต้นทุนเหรียญก็น่าจะอยู่ที่500 บาทนะครับอันนี้ก็คือราคาที่ขายกันจริงๆเหมือนกับเหรียญ5บาทปี 46 เนี่ยที่ผมรับซื้อผมก็รับซื้ออยู่ที่400 บาทนะครับค่าส่ง30อะไรประมาณเนี้ยก็ราคารับซื้อก็จะประมาณนี้นะครับเพราะว่าราคาที่ขายออกกันอ่ะก็จะอยู่ที่ประมาณเหรียญละ500บางคนบอกว่า ทำไมไม่ซื้อ500เลยนะครับก็คือผมอย่างที่บอกผมเป็นช่องซื้อมาขายไปก็ต้องรับซื้อในราคาที่ต่ำกว่าราคาขายจริงๆนะครับอันนี้ก็คืออธิบายง่ายๆนะครับมีเหรียญอะไรที่ นำมาให้ดูอีกนะครับอันนี้เป็นเหรียญ20 บาท3รอบนะครับผมก็มีอยู่นะครับเดี๋ยวผมให้ดูราคาที่ขายกันนะครับก็ อยู่ที่สภาพเหรียญด้วย เนี่ยเหมือนเหรียญนี้นะครับเนี่ย20 บาท3รอบ ก่อนหน้านี้เคยขึ้นไปถึงหลักพันนะครับเนี่ยหลักพันนะครับเหรียญ20 บาทแบบนี้แต่ว่าลองดูราคาช่วงนี้นะครับนี่นะครับอย่างที่บอกนะครับเป็นโอกาสดีของนักสะสมช่วงนี้ราคาปรับลดลงมานะครับเนี่ยเหมือนเหรียญนี้สภาพสวยนะครับก็ขายที่เหรียญละ700อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับข้อมูลจริงนะครับจากกลุ่มซื้อขายอันนี้เสมา3รอบนะครับสภาพก็ผ่านใช้งานนะครับ3เหรียญขาย 1,000นะครับตกเหรียญละ300กว่าบาทนะครับอันนี้คือในกลุ่มนะครับ อันนี้สภาพไม่ค่อยสวยเห็นไหมครับเมื่อกี้สภาพสวยขายเหรียญละ700เหรียญเนี้ยไม่ค่อยสวยก็ขายกัน550ราคาก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับอันนี้คือผมมาอัปเดตพูดคุย ราคาในกลุ่มซื้อขายบางส่วนนะครับไม่ใช่ราคาที่ผมรับซื้อนะครับอันนี้คือมาพูดคุยนะครับเดี๋ยวรายการที่ผมรับซื้อตัวหลักๆเหรียญหลักๆแบบไหนเดี๋ยวผมจะอธิบายตอนท้ายนะครับ เห็นไหมครับอันนี้ก็เหรียญละ550นะครับ เนี่ยจากเมื่อก่อนที่เล่นกันเป็นพันนะครับเนี่ยเหรียญเนี่ยนะครับก็เดี๋ยวนี้ก็ราคาก็ตามช่วงเวลานะครับ อันนี้ เหรียญ300บาทขัดเงานะครับเหรียญเนี่ยขายกัน650เห็นไหมครับ ก่อนหน้านี้ก็น่าจะเกือบพันนะครับราคาก็ อย่างที่บอกนะครับเป็นโอกาสดีของนักสะสมนะครับอันนี้คือ มี FC นะครับจะส่งเหรียญมาขายก็มีการพูดคุยกันนะครับอย่างที่บอกนะครับถ้าใครมีเหรียญตามรายการก็คือส่งรูปมาทางข้อความเพจหรือว่าทางไลน์ก็ได้นะครับแต่ว่าช่วงนี้ผมอาจจะตอบไลน์ช้าหน่อยต้องขออภัยด้วยนะครับเดี๋ยวคืนนี้ผมจะเคลียร์ไลน์ให้หมดเลยนะครับที่ค้างอยู่ในที่ผมยังไม่ได้ตอบนะครับก็อดใจรอนิดนึงนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับก็ซื้อจริงนะครับถ้าเป็นเหรียญที่ผมรับซื้อเหรียญเนี้ยนะครับช่วงเนี้ยที่ผมรับซื้อจริงๆก็คือผมจะเน้นเหรียญหลักๆนะครับเหรียญหลักๆคืออะไรก็เหมือนเหรียญ5บาทก็เหรียญ5ปี46เหรียญ5ปี40เหรียญในกลุ่ม Error Coin นะครับเหรียญในกลุ่ม Error Coin ก็ถือว่าเป็นเหรียญหลักๆที่ผมรับซื้อนะครับในช่วงนี้นะครับก็อันนี้ก็คือมีสอบถามกันเข้ามานะครับเหรียญ10บาทปี32นะครับอันนี้คือมีการส่งรูปให้ผมดูแล้วนะครับผมก็แจ้งราคาที่ซื้อไปนะครับแล้วก็มีการคุยกันนะครับมีการตกลงขาย ก็ผมก็แจ้งรายละเอียดนะครับกรณีที่ นะครับกรณีที่ ต้องการที่จะขายนะครับขอย้ำเลยนะครับห้ามส่งเหรียญมาเอง โดยเด็ดขาดนะครับต้องสอบถามผมก่อนนะครับว่าใช่เหรียญหรือเปล่าเหมือนมีบางท่านน่ะก่อนหน้านี้เคยมีส่งเหรียญมาเองนะครับแล้วก็ไปหาที่อยู่ร้านจากไหนก็ไม่รู้นะครับแล้วก็ส่งมาพอดีไปรษณีย์เขารู้ว่าผมเนี่ยรับซื้อเหรียญนะครับเขาก็เลย เอามาส่งให้ผมพอแกะกล่องดูนะครับไม่ใช่เหรียญที่รับซื้อเลยนะครับอันนั้นก็คือจะเสียเวลาอยากให้ เช็คกับผมก่อนนะครับและก่อนที่จะส่งเหรียญมาก็คือรอที่อยู่จัดส่งจากผมเท่านั้นห้ามหาที่อยู่ ในช่องทางใดก็ตามนะครับแล้วส่งมาเองนะครับอันนั้นคือโอกาสของสูญหายไม่ถึงผมเยอะมากนะครับเพราะว่าผมเปลี่ยนที่อยู่จัดส่งแล้วนะครับก็อันนี้คือมาดูนะครับ รายละเอียดนะครับก็คือส่งเหรียญมาพอเหรียญ มาถึงผมเช็คเหรียญเรียบร้อยผมก็จะโอนเงินให้นะครับอันนี้คือ ลักษณะของการซื้อขายไม่ได้มีโอนเงินก่อนนะครับเพราะว่าการโอนเงินก่อนเนี่ยโอกาสที่จะ ขาดทุนเยอะมากนะครับก็คือร้านรับซื้อใหญ่ๆระดับประเทศจะเป็นแบบนี้หมดนะครับก็คือมีเหรียญแบบที่รับซื้อแล้วก็ส่งเหรียญมาให้กับทางช่องทางเพจนะครับแล้วก็ตรวจเช็คเรียบร้อยตรงตามที่คุยกันนะครับก็จะทำการโอนเงินให้อันนี้ก็คือเป็นแบบมาตรฐานการซื้อขายนะครับเดี๋ยวมาดูเหรียญนะครับนี่นะครับเหรียญที่ส่งมานะครับอันนี้คือเหรียญแบบเหรียญที่ผมเน้นรับซื้อช่วงนี้ก็คือเหรียญ10 บาท ในกลุ่ม Error Coin แบบนี้นะครับนี่นะครับอันนี้เหรียญ10 บาทปี32แบบเนี้ยผมรับซื้อเริ่มต้นที่เหรียญละ200ถึง 2,000 บาทนะครับอันนี้ก็คือ เดี๋ยวรอดูเหรียญจริงแล้วกันนะครับนี่นะครับเหรียญที่มีการส่งรูปมาดูนะครับก็คือเหรียญ10 บาทปี32แบบนี้นะครับลักษณะเห็นไหมครับจุดสังเกตตรงนี้นะครับเดี๋ยวดูด้านหน้าจะชัดนะครับนี่นะครับเหรียญแบบนี้นะครับ นี่นะครับเป็นเหรียญในกลุ่ม Error Coin ปั๊มเคลื่อนไส้เลื่อนไส้แตกนะครับอันนี้คือตัวอย่างที่ผมนำมาให้ชมนะครับหลักๆเลยคือผมจะเน้นรับซื้อเหรียญตามรายการนะครับอันนี้ก็คือ พอเข้าใจนะครับก็คือลองดูคลิปไปก่อนเหรียญ ที่แต่ละท่านมีนะครับไม่ใช่ว่าทุกเหรียญจะขายได้นะครับท่านต้องดูคลิปให้เข้าใจว่าแต่ละช่องแต่ละเพจเขารับซื้อเหรียญแบบไหน ถ้าเกิดว่ามีเหรียญตามที่เขารับซื้อคือเขาซื้อแน่นอนนะครับอันนี้ก็คือฝากไว้นิดนึงนะครับ อันนี้ก็เป็นเพจนะครับSaranromCoin FC นะครับปัจจุบันตอนนี้นะครับวันที่ 28 ก็ผู้ติดตามก็เพิ่มมากขึ้นนะครับก็ขอขอบคุณหลายๆท่านด้วยนะครับที่ติดตามแล้วก็รับชมนะครับก็คือผมก็พยายามนำเสนอข้อมูลที่เป็นความจริงนะครับ 8,400 คนแล้วนะครับก็ขอขอบคุณทั้ง 8,400 คนด้วยนะครับที่ติดตามเพจ นะครับอันนี้ เจอมาอีกเหรียญหนึ่งนะครับพอดีเพื่อนในกลุ่มได้มานะครับเพื่อนนักสะสมนี่นะครับเหรียญแบบนี้รับซื้อนะครับ 5,000 ถึง 10,000 บาทนี่นะครับมีการโพสต์โชว์กันอีก1เหรียญนะครับเหรียญ10 บาทเนื้อนิกเกิลล้วน ปี 38นะครับเหมือนกับที่ผมเคยได้มาเลยนะครับแต่ว่าเหรียญนี้สภาพสวยกว่านะครับอันนี้ก็คือมีการแบบยังไงอะเอามาเปิดเผยเอามาโชว์กันเรื่อยๆนะครับก็เป็นข้อมูลแล้วกันนะครับเหรียญแบบเนี้ยเป็นเหรียญที่หายาก นะครับถ้าเกิดว่าหาง่ายๆอ่ะราคา ก็ไม่เท่าไหร่นะครับถ้าเป็นเหรียญแบบเนี้ยการันตีนะครับถ้าสภาพเนี้ยเป็นหมื่นนะครับสภาพแบบไม่ผ่านการใช้งานแบบนี้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่สวยสภาพผ่านการใช้งานแต่ว่าเป็นเหรียญแท้ก็ไม่ต่ำกว่า 5,000 บาทอย่างแน่นอนนะครับอันนี้ก็คือเป็นเหรียญ เนื้อนิกเกิลล้วนปี 38 นะครับ นี่นะครับก็ประมาณนี้นะครับมี มีตัวช่วยนิดหน่อยนะครับมีข้อมูลเพื่อเตือนความจำในการพูดคุยนะครับเพราะว่าผม ทำคลิปผมไม่มีสคริปต์ผมไม่ได้จดนะครับเหมือนกับจะรับซื้อเหรียญอะไรผมก็เตรียมเหรียญมาแล้วผมก็แนะนำไปเลยนะครับอันนี้ก็คือเป็นข้อมูลจากกลุ่ม ซื้อขายจากกลุ่มนักสะสมนะครับก็ คลิปหนึ่งก็พยายามพูดคุยหลายๆเรื่องนะครับสำหรับท่านที่มีเวลารับชมจนจบก็อยากให้ได้ข้อมูลในหลายๆด้านนะครับตรงไหนพูดผิดตรงไหนพูดเร็วเกินไปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่า ออกจากเกร็งๆทุกครั้งนะครับที่ทำคลิปก็ <laughs> ต้องขออภัยด้วยนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับหวังว่าคงจะเป็นประโยชน์แล้วก็เป็นความรู้เป็นข้อมูลนะครับในการศึกษาแล้วก็สะสมเหรียญบ้างไม่มากก็น้อยนะครับก็เจอกันคลิปต่อไปนะครับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ